สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube นะคะ ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ www.youtube.com/ohwow2244 ohwow 2244 หรือเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube พิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์ออ่างรอเรือมอม้านอเนนสระอีจอจานแม่หันอากาศนอหนูทอทหารรอเรือการันค่ะท่านสามารถติดตามชมคลิปเกี่ยวกับไพ่ทำนายไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีหลากหลายชุดนะคะแล้วก็โหราศาสตร์ไทยแล้วก็ลายมือนะคะได้ที่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์คำค้นคือคำว่าออนมณีจันทร์ค่ะกับคำว่าออนมณีจันทร์ทีวี ONMINI J ตัว J นะคะตัว J แจ็คแล้วก็ AN ค่ะออนมณีจันทร์ทีวีค่ะ ONMI N O N M A O N M A N I J A N TV กับคำว่าออนมณีจันทร์ที่เป็นภาษาไทยนะคะออ่างรอเรือมอม้านอเนนสระอีจอจานแผ่นอากาศนอหนูทอทหารรอเรือกะลันค่ะส่วนใหญ่นะคะฝันเห็นลิงนะคะถ้าตามหลักแล้วแปลว่าจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าฝันเห็นลิงฝันเห็นลิงมานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านหรือฝันเห็นลิงเนี่ยค่ะฝันเห็นลิงในป่าฝันเห็นลิงมานั่งเล่นอยู่ในบ้านจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าที่เป็นญาติพี่น้องเช่นเดือดร้อนเพราะน้องชายไปก่อคดีเดือดร้อนเพราะน้องสาวมีปัญหาค่ะฝันเห็นลิงกระโดดโลดเต้นอยู่ในป่านะคะแปลว่าธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของท่านจะเจริญก้าวหน้าดีฝันเห็นลิงนะคะฝันเห็นลิงในป่าเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะมีความเพลิดเพลินเจริญใจอาจจะมีเพื่อนเก่าชวนไปร่วมกิจกรรมทางสังคมเช่นเพื่อนชวนไปร่วมงานแต่งงานก็อาจจะมีการเสียเงินบ้างฝันเห็นลิงขี่ม้าแปลว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้รับยศศักดิ์หรือได้รางวัลนะคะฝันเห็นลิงคุยกันแปลว่าท่านเนี่ยจะถูกแวดล้อมไปด้วยคนที่ ช่างประจบประแจงชอบพูดจายกยอปอปั้นนะคะฝันเห็นลิงตกต้นไม้แปลว่าจะมีการผิดพลาดทางด้านการเงินทำให้เสียทรัพย์เยอะฝันเห็นลิงปีนต้นไม้หรือฝันเห็นลิงกระโดดโลดเต้นอยู่ในป่าส่วนใหญ่จะหมายถึงธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ได้กำไรงามเช่นขายบ้านขายรถขายที่ดินรวมไปถึงขายทรัพย์สินมีค่าขายทองขายแหวนนะคะฝันเห็นลิงหลายตัวนะคะหรือฝันเห็นลิงแย่งสิ่งของกันนะคะหรือฝันเห็นลิงแย่งกล้วยแย่งอาหารกันนี้เป็นฝันไม่ดีเท่าไหร่คุณมีเพื่อนที่ไว้ใจไม่ได้ ให้ระวังศัตรูจ้องทำร้าย ฝันเห็นลิงอยู่ในกรงหรือเห็นลิงถูกขังนะคะ แปลว่าจะมีการขัดแย้งกับคนรักนะคะ หรือทะเลาะหึงหวงกัน ฝันเห็นลูกลิงนะคะ ฝันเห็นลูกลิงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ให้ระวังนะคะ มีคนอิจฉาริษยาศัตรูจะจ้องทำร้ายได้ ฝันว่าให้อาหารลิงหรือยื่นกล้วยให้ลิงนะคะ ให้ระวังเพื่อนสนิทจะทรยศหรือเดือดร้อนเพราะเพื่อนสนิท เลขนำโชค 9 9 6 3 9 6 3 ค่ะ